โซเชียลมีเดียแหล่งรวมผู้โฆษณาและผู้ใช้เข้ามาอยู่ด้วยกัน ผลที่ได้รับก็คือระบบการตลาดที่มีประสิทธิภาพ และให้ผลกำไรสูงสุดสำหรับยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอย่างแน่นอน แล้วจะเป็นยังไงหากมีช่องทางให้กับผู้เล่นโซเชียลแบบเราได้รับผลประโยชน์จากค่าการตลาดตรงนี้ด้วย วันนี้ขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับ Digitpush ค่ะ แพลตฟอร์มสำหรับทุกๆคนที่จะได้รายรับเมื่อเราเข้ามาใช้งานในระบบ Digitpush เกิดจากแนวคิดที่ว่าให้ผู้ใช้งานระบบได้รับส่วนแบ่งกำไรจากการเล่นโซเชียลมีเดียที่นี่ โดยที่เรามีความซื่อตรงเป็นจุดยืนกับโปรแกรมที่ให้รางวัลแก่ผู้ใช้งาน และระบบทำงานยังไงมาดูกันค่ะ คุณเพียงแค่โพสต์ภาพหรือวิดีโอกดไลค์ให้กับเพื่อนๆ แล้วคุยโต้ตอบกับเพื่อนของคุณ จากนั้นคุณจะได้รับรางวัลเป็นคะแนนเพื่อแลกกับเงินสด เพียงแค่นี้คุณก็ทำภารกิจประจำวันเสร็จแล้ว มันง่ายใช่ไหมล่ะคะ เมื่อคุณเชิญเพื่อนของคุณ คุณยังจะได้รับรางวัลจากการแนะนำและรางวัลเมื่อเพื่อนของคุณทำภารกิจประจำวันเสร็จอีกด้วย นอกจากนี้คุณยังได้รับผลกำไรสูงสุดผ่านการจ่ายเงินปันผลในกลุ่มและเงินปันผลจากทั่วโลก หากวันนี้คุณเล่นโซเชียลทุกวันอยู่แล้ว ลองเข้ามา community ของเราค่ะ มาเพลิดเพลินไปกับประสบการณ์มากมาย Digitpush วันนี้พร้อมเปิดรับทุกคนเข้าสู่สังคมแห่งการแบ่งปัน